สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกิจกรรมที่มันพอจะมีให้สุ่มได้นะอ่ะซึ่งบอกตรงเลยว่าไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีนะก็เลยเดี๋ยวเรามาทำคลิปสุ่มดีกว่าอ่ะก็จะมีสุ่มอยู่สามอันนะสำหรับของวันนี้นะคือจะมีทางด้านของการสุ่มอ่า summon ตั๋ว advance อันนี้สามร้อยประมาณสามร้อยสี่สิบใบละกันขอเก็บยี่สิบใบไว้ทำกิจกรรมแล้วก็จะเป็นทางด้านของ Lucky Box ก็คืออ่าสุ่มกุญแจสี่สิบดอกหน้านี้แล้วก็จะเป็นทางด้านของอันนี้ แบดเดตแบดเดตอะไรสักอย่างเนี่ยอันเนี้ยอีกห้าสิบอันแล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้อ่ะก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมหรือราคาขึ้นมาให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel น่าจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนว่า ตอนนี้อาวุธ Hollow ของผมที่ผมทำเนี่ยจะมีหนึ่งเป็นทางด้านของ Dark Trident อันนี้เป็นสีฟ้าแล้วก็คืออ่าเหลือ Modify ขั้นสุดท้ายจะเป็นสีรุ้งแล้วก็จะมีทางด้านของ Comma ที่ตอนนี้ขาดอีก Modify อีกสองครั้ง ใช้อีกสามเม็ดถึงจะกลายเป็นสีรุ้ง เดี๋ยวถ้าเราทำน่าจะทำสองชิ้นเนี่ยก่อนถ้าทำสองชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะค่อยมาทำการสุ่มอ่ามาเขาเรียกว่ามาดันพลังกิจกรรมทางด้านของอันเนี้ย วันละ ห้าพัน เพชรประมาณนี้เดี๋ยวจะพยายามอ่าประหยัดเพชร บางส่วนเพื่อจะมาเปิดนี้เป็นการดันพลังนะเราจะได้มาลงรายละเอียดของกิจกรรมอันนี้สักทีนะเพราะว่ายังไม่ได้ลงสักทีนะว่ามันจะมีอันที่แบบต้องทำ quest ด้วยว่าต้องทำอันไหนยังไงนะก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีแล้วกันมาเดี๋ยวมาเริ่มจากการสุ่ม summon ก่อนเลยสามร้อยสี่สิบใบนะอ่ะก็เดี๋ยวให้ดู rate ของปัจจุบันก่อนผมจำไม่ได้ว่าล่าสุดตัวอะไรมันเข้าเหมือนกันนะอ่ะก็ ฝั่งอสูรผมจำไม่ได้นะว่าตัวอะไรล่าสุดที่มันเข้าในตู้นี้นะอันนี้มีดาคิอสูรเนี่ย เมียดาคิผมขาวดาคิผมขาวซานิมิ โอบาไนโอบาไนไม่น่าใช่ดาคิผมขาวกับซานิมิ เนซึโกะ ผมจำไม่ได้ว่าดาคิผมขาวหรือซานิมินะที่เข้ามาล่าสุดนะอ่ะประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าสามร้อยสี่สิบใบว่าจะเกลือหรือเปล่านะมา จะไป จะไป โอเคเกลือ อันนี้ได้แต่พวกตัวไว้อัพอย่างเดียวเอ้ยแต่ว่าเอาจริงจะบอกว่าเกลือก็ไม่เชิงนะเพราะส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องการตัวที่เอาไว้ อัพมากกว่าตัวละครธรรมดาเพราะเอาจริงๆเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจากที่เห็นเห็นกันเนี่ยก็คือตัวอัพตัวละครผมอะขาดค่อนข้างเยอะซึ่งตัวละครปกติเราอะมีค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าสิ่งที่เราขาดเลยคือหินเหลืองกับตัวละครในการอัพประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเอาตัวละครอัพมาเยอะๆน่าจะดีกว่ากียูนี่กูมีกียู น่าจะทำดาวลุงได้ประมาณสองตัวสี่ดาวลุงได้ประมาณสองตัวแล้วมั้ง <laughs> มาเยอะเกิน อ่ะไปต่อไปต่อนี่ยังเกลืออยู่แล้วจะนับแค่เฉพาะตัว เอส เอส อาร์ นะอ่ะเมื่อกี้เราได้กียูไปแล้วนะหนึ่งตัว อ๋อนี่ตัน โอเค เดี๋ยวนะ ขออันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่อ quick upgrade ต้อง quick upgrade quick upgrade มา เดี๋ยวขอ อัพอันนี้แป๊บหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวอัพไว้รอ เอ่อ เกโกะ เพราะไงเดี๋ยวเกโกะมา เราก็ต้องมาอัพอยู่ดี โอเค อันนี้ประหยัดไปได้ระดับหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวขออัพอีกสัก หนึ่งถึงสอง ตัวแล้วกัน มันจะได้เคลียร์ของไปด้วยนะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน เราน่าจะต้องใช้ สามสิบ ตัว ตัวละครก็เยอะๆอะ มา เอาอันนี้ อิโนสุเกะ เคลียร์ของ เคลียร์ของ ก่อนมาอัดคลิปก็ลืมนะ ว่ามันตัวละครมันเต็ม เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เออ เนี่ยพอมาใช้บ่อยๆ ผมก็เริ่มชินกับไอ้นี่ละ เนี่ยฟังก์ชันเนี่ย มันก็ดูเหมือนง่ายเลยนะ อ่ะ มา น่าจะได้สักหน่อยหนึ่งละ ไป โอเค เราจะนับแค่ตัว เอส เอส อาร์ พอเนาะ ตัวธรรมดาเราไม่ต้องนับดีกว่า โอเค ได้แค่ เอส อาร์ มาคุโมะ รุย มาคุโมะ โอ้ โอ้ อันนี้ได้ลุย เอส เอส อาร์ เอ้ย อันนี้เจ๋งนะ ถือว่าดวงดีอยู่นะ อ่ะ ได้สองตัวละ เดี๋ยวดูเรทก่อน อสูร ลุย เอส อาร์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เอ้ย อันนี้ถือว่า เหมือนถูกหวยอ่ะ เออ มัน มันถือว่าเหมือนถูกหวยแหละ แต่ว่าเอาจริง ลุย เอส อาร์ ผมก็ยังไม่ได้ปั้นอยู่ดีนะ ตอนนี้ผมสามารถปั้นจนถึงดาวลุงได้แหละ แต่ว่ายังไม่ได้ปั้น เดี๋ยวรอทำเกียโกะก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ทำตัวละครอื่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวตัวละคร เอส พี ในอนาคตเนี่ย ถ้ามาเนี่ย เราจะไม่สามารถปั้นได้แบบ ตุ้มๆ เหมือนตัวละคร อ่า พวก เอส เอส อาร์ ปกติได้แล้ว เดี๋ยวตัว เอส พี มาเนี่ย ผมจะต้อง เอ่อ เราจะเปลี่ยนจากการตุ้มทีเดียวเป็นการค่อยๆอัพไปทีละขั้นทีละขั้นแทนนะ เพราะว่ามันไม่สามารถตุ้มได้ทีเดียวเหมือนตอน อ่า เหมือนตอน เหมือนตอนเกียวมีมา อันนั้นนะผมหมดก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะในการทำ เพราะว่ามันไม่มีของดอง อ่ะ อ่ะ ไอตัวที่สาม อิโนสุเกะ โอเค เซสึ ตัวที่สี่ อันนี้ไม่มีเกลือ มา อ่า นิสุโกะ โอเค ตัวเต็มเนี่ย เต็มบ่อยเกิน เดี๋ยวนะ เอาจริงเราต้องไปทำสองดาวฟ้าไว้เผื่อๆด้วย เดี๋ยวนะ สองแปดสามสี่ ประมาณเกือบห้าสิบตัวอ่ะได้อยู่ มา โอ้ กิยู โอเค ไอ้น่าจะตัวที่ห้ามั้ง แต่ว่ากิยูกูมาสองรอบแล้วนะ อิโนสุเกะ มาคุโมะ อิโนสุเกะ อิโนสุเกะ เออไม่คิดจะมาตัวอื่นเลยเหรอ เอาจริงแต่ว่าได้ลุยมามันก็ถือว่าเราต้องดีใจไหม เราได้ลุยมาเนี่ย มัน เราไม่ได้ใช้ตอนนี้ดิ อ่ะ อันนี้หมดละเรียบร้อย มาเดี๋ยวเปิดตรงนี้หกตัว หนึ่ง ซาบิโตะ ซาบิโตะก็ เอ เอส อาร์ แต่เราจะนับมันดีไหม มันเหมือนเปิดได้เกลือไงก็ไม่รู้นะ เอ้ยแต่ว่าไม่เชิงเปิดได้เกลือนะ ต้องบอกว่ามันเปิดได้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแหละ เพราะว่าเราเอาไว้อัพ อ่า สองดาวลุงได้ เออ เราไว้อัพสองดาวลุงได้ มา ขอรวมนี่ก่อนแป๊บนึง อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์อีกทีนึง แล้วก็ส่วนนี้ สีม่วง แล้วก็อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวที่เหลือค่อยเก็บไว้รวมทีเดียว มา กิจกรรมถัดไป เอ้ย เดี๋ยวอันนี้ก่อน มา กิจกรรมถัดไปเอาเป็น Lucky Box ก่อนแล้วกัน มา สี่สิบ ครั้งเพื่อจะเอาอันนี้นะ เอาจริงๆ เอ่อ ตอนเนี้ยเราเปิดอันไหนก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวที่ผมมาเปิดเนี่ย เพราะว่าผมจะเอาตัวละครอื่นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็น เอ่อ คลิปตัวละครนอกเมตา ผมว่าจะทำเป็นคลิปตัวละครนอกเมตา ไม่ว่าจะเป็นพวก เอ่อ กิยูร่างเสาหลักอย่างเงี้ย หรือว่าพวกซาคอนจิ พวกซาบิโตะ พวกอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำให้มันประมาณสัก สองสาม ดาวลุง สี่ดาวลุงเนี่ยอาจจะใช้ทรัพยากรเยอะไป เดี๋ยวเราอาจจะ อาจจะทำสัก สองสาม ดาวลุง เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว ขอเก็บไอ้หีบแดงอันเนี้ยเอาไว้ในการ อ่า มาทำคลิปด้วย อ่ะ เพราะว่าการเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ อันเนี้ยก็ค่อนข้างเสียเวลา เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเราได้หีบแดงแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเราใช้ สี่สิบสาม ครั้ง เราจะได้หีบแดง สาม ครั้งในการทำตัวละคร เพราะว่าตอนเนี้ยคอมมาแดงผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้น อ่ะ ประมาณนี้ เพราะตัวหลักผมคอมมาแดงเกือบครบหมดทุกตัวแล้ว อ่ะ มา จัดไป ปั๊บ อันนี้เกลือ จัดไปอีก อันนี้หนึ่ง เอ้ย เราขายแค่อันเดียวเอง ตอนนี้เรามีอยู่ ตอนแรกมีสิบนะ แล้วนี้ได้มาอีกหนึ่งเป็นสิบสอง เอ้ย เป็นสิบเอ็ด เออ เป็นสิบเอ็ด ขาดอีกหนึ่งอัน ได้ปะ อ่ะ โอเค ได้ ถือว่าได้พอดี มา เดี๋ยวเรามาลองสุ่มดูว่าจะได้เปล่า ขอ เอ้ย ได้นี้ด้วยนึงดีกว่า อันนี้เดี๋ยวรวมมาก่อน เอ่อ อันนี้ ขอเนี่ย ขอเนี่ย อยากได้เนี่ย ดี วาย comma attack เปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันเนี้ยยังไม่มีเลยสักอันเนี่ย มา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เกลือ Attack เหรอ Attack ผมไม่แน่ใจว่าตัวละคร เอ๊ะ ผมว่าตัวละครหลักผมไม่แน่ใจต้องมีอันไหนที่ใส่ Attack แล้วนะ ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่ามีวะ อ๋อ ชิโนบุอ่ะชิโนบุได้อยู่ อ่ะชิโนบุต้องใส่ Attack อ่ะใส่ไป อ่ะก็ยังถือว่าได้อยู่ แล้วก็ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมน่าจะขาดเป็นอันที่เป็น เอ่อ เอช พี ประมาณ สาม อันได้ที่ผมขาดนะ เอ่อ เดี๋ยวผมขอย่อยคอมมาก่อนแป๊บนึง แต่วันนี้คือผมไม่ได้ใช้นะ แล้วก็สีทองด้วยก็ไม่เอา สีทองเราจะย่อยเป็นเอาไว้เป็นสีแดงนะ อันนี้ เอช พี เอาโอเคได้อยู่ เอช พี เอ่อ เอช พี โอเค เนซุโกะ เอช พี ครบ ก็น่าจะเหลือ เอช พี ขาด เอช พี สอง อัน ขาด เอช พี คอมมาแดง เอช พี สอง อัน ก็น่าจะครบเป็นทางด้านของคอมมาแดง ห้า ตัวละครหลักละ เดี๋ยวนะ นี่ขายทิ้ง แล้วก็ตัวละครรองไอ้พวกหนึ่งดาวเอ่อหนึ่งดาวลุงอันนี้ผมใส่เป็นคอมมานี้แต่ว่านี่มันไม่ต้องการอันนี้ อ่ะโอเค มา เดี๋ยวขอมาอัพก่อน เอ่อ อัพชิโนบุ เอ้ย อัพเนซุโกะก่อนดีกว่า สามสิบก่อน อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะ ว่าจะอัพไว้ อย่างละเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมอัพทุกตัวเนี่ยให้ สามสิบ ให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยมา เอ่อ ทยอยอัพตัวละครหลักอีกทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้พอปะเนี่ย อันนี้ไม่พอ โอเคช่างมัน เนี่ย เดี๋ยวจะดู อันนี้คือตัวหลักผมนะ อันนี้คือเราเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหม แต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยมันจะเป็นเลเวลสามสิบทุกอันเลย อันเนี้ย อันนี้มันแล้วแต่ แล้วแต่คนจะอัพแล้วกันว่าจะอัพเท่าไหร่นะ อ่ะ เนซึโกะก็เดี๋ยวจะอัพให้สามสิบหมดก่อน ขายแค่นี้เดียว แล้วก็ เอ่อ ดาคิ อันเนี้ยตอนแรกอัพเป็นสามสิบหมดแล้วใช่ไหม เราก็จะมาไล่อัพตัวละครดาคิให้เป็นอันนี้ห้าสิบแล้ว อันนี้ก็เกือบห้าสิบแล้ว แล้วก็ชิโนบุก็ยังเป็นสามสิบหมดทุกอันอยู่ เพราะว่าตอนนี้ damage รองอันดับสองผมใช้เป็นทางด้านของดาคิแทนนะ อ่ะ แล้วก็ทางด้านของเกียวเมก็ห้าสิบหมดทุกอันแล้ว อย่างที่ว่าเราอัพเกียวเมห้าสิบหมดแล้ว เราค่อยมาอัพตัวละครอื่นต่อ อันนี้ อันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นเทคนิคดันพลังตัวของผมแล้วกันนะ อันนี้ แชร์แชร์ประสบการณ์กันไป มา มาสุ่มอันนี้กัน ก็เอ่อสุ่มสิบลูกแก้วเนี่ย มันจะได้สีทองขั้นต่ำหนึ่งอันเนาะ เรา เราลุ้นสีแดงดีกว่า เราไม่ต้องลุ้นสีทองหรอก ผมต้องการสีแดง เอาจริงสีทองออกก็ดี <laughs> ขอ ขออันที่แบบยังไม่เคยมี อ่ะ ประมาณนี้ มาหนึ่งสองสามปั๊บ เอ้ย ได้สีแดงอยู่นี่ Sky High ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เอ้ย อันนี้ยังไม่มีนะ อันนี้ยังไม่มี โอเค ไป ดากอน อันนี้ได้สีทอง อันนี้ได้สีทองแยกอีกอันหนึ่งใช่ไหม หรือมันได้รวมวะ อันนี้น่าจะรวมนะ เออ มา ไปต่อ เฮ้ย สีแดงอีกอันนึง โอเค ชิปแฮงเกอร์ อันนี้ก็น่าจะ เอ้ย อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีแล้วยังนะ มา ไปต่อ อ่า สีทอง โอเค อัน อันนี้น่าจะยังไม่มีนะ แล้วก็ได้เศษ อันนี้มาด้วย สองอัน โอเค ไป หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ได้สีแดง Adventure อันนี้ไม่แน่ใจว่ามียังนะ อันนี้น่าจะยังไม่มีนะ แล้วมันเป็นวิงวิงด้วยอ่ะ เพราะมันน่าจะวิงทุกอันอยู่แล้วแหละ อ่ะ ก็อันเนี้ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ ห้าพัน ต่อวันเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราต้องเก็บเพชรไว้ทำเป็นทางด้านของอาวุธฮอลโลก่อน เดี๋ยวทำอันเนี้ยเสร็จหมด เอาจริงอยากจะทำห้าตัวหลักก่อน ก็อาจจะทำเนี่ย อ่า ตอนนี้สองอันเนี้ยก็น่าจะ ก็น่าจะเกือบสมบูรณ์มากๆแล้ว ก็ยังขาดอีกสามชิ้นแล้วกันที่ยังจะทำอยู่ แล้วก็เดี๋ยวทำอันนั้นหมดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยมาลงไปทางด้านของ อันนี้ แล้วก็เป็นทางด้านของคอย เพื่อเป็นการดันพลัง เอ่อ เขาเรียกว่าดันไส้ในตัวละครแล้วกัน อ่ะ มา เดี๋ยวเราผมขอนี้ก่อน เอ่อ อันนี้ อ๋อ นี่ไม่มีเลยฮะ มา ไม่ใช่นี่ อันนี้ ปาบก็ให้ เด้งมา หกพัน ก่อน ปาบ เด้งมา หกหมื่นห้าพัน พระเจ้า เยอะมาก อ๋อ นี่เป็นการอัพต่อดีกว่า เรามีแล้วนี่ เดี๋ยวนะ อ่า นี่ ปลด อ๋อ นี่ก็ อันนี้ก็มีแล้วเหมือนกัน เอ่อ อันนี้ อ๋อ นี่ยังไม่มี โอเค อันนี้เด้งมา สามหมื่นแปดพัน แล้วก็มังกร อันนี้ยังไม่มี เด้งมาอีก เก้าพัน อันนี้มีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องไปอัพอันนี้ เดี๋ยวผมขออัพอันที่มันเป็นสีแดงก่อนแล้วกัน เอ่อ สีแดงเรามีอะไรที่มีเศษอันนี้ใช่ไหม โอเค อันนี้ก่อน โอ้ย อันนี้เราอัพเยอะแล้วนี่หว่า เอ่อ อันนี้ใช้สีทอง เดี๋ยวนะ <laughs> เอาจริงอันเนี้ยผมต้องมาไล่ดูก่อนว่าไหนผมอัพไปเท่าไหร่แล้วบ้าง ผมลืม เพราะว่าผมพยายามจะอัพให้มันเท่าๆกันอยู่ อันนี้เป็นสิบ สิบ สิบ เป็นหนึ่ง เป็นเจ็ด อันนี้ก่อน อ่ะ อันนี้เป็นสิบก่อน เดี๋ยวเราไปอัพสีแดงก่อนดีกว่า อันนี้เป็น attack อ่ะ อันนี้ อันนี้ เพราะส่วนมากอันที่เป็นเพิ่ม เอช พี มันจะดันพลังได้เยอะกว่านะ โอเค หมด สีม่วงนี่ใช้เยอะๆนะ เอ่อ อันที่เรามีสีทองเพิ่ม เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้สีดาวต้องใช้เยอะมาก อันนี้ก่อน นี่ก็ไม่มี หนึ่ง ใช้ห้าสิบไม่พอ อัปเกรด เอ่อ สามสี่ดาว ดูเยอะแล้วมันมึนเหมือนกันแฮะนี่ <laughs> มันเยอะแล้วมันดูมึน มึนหัวจังเลย อันนี้ก็สต็อกเกอร์สีทอง อ๋อ นี่ปลดหมดแล้ว อ่า อันนี้ใช้สีม่วง เดี๋ยวสีม่วงค่อยมาอัพอันนี้ก่อน อ่ะ หลักๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลงเป็นทางด้านของอันสีแดงก่อน เดี๋ยวเราอัพตามไล่ระดับความแรของไอเทมแล้วกัน เพราะยังไงสีแดงเนี่ย ถ้าอัพสุดเนี่ย ยังไงมันได้พลังเยอะกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาไล่ เดี๋ยวเราต้องมาไล่อัพตั้งแต่สีแดงก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสีทอง แล้วก็เดี๋ยวสีม่วงค่อยเอาปิดท้ายแล้วกัน เพราะว่ายังไงซะผมว่ายังไงสีแดงเนี่ยมันบวกพลังเยอะกว่าอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้ อันนี้เลเวลไม่พอใช่ไหม เราต้องมาอัพอันนี้ก่อน สีทอง โอเค อ่า อันนี้สีม่วงพอ ไอ้เนี่ยขาดเยอะมากเลยอะ นอกจากการสุ่มแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันมีหาได้จากตรงไหนอีกนะ อ่ะ เอาเป็นประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน โอ้ พลังเลขสวยอยู่นะ สิบสองล้านเก้าแสนเก้านะ ก็เกือบ สิบสาม ล้านละ เดี๋ยวสัก สิบสาม ล้าน เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียด ไอ ดี กันอีกทีนึงดีกว่านะ เป็นการอัปเดต อ่า อัปเดต ไอ ดี แล้วกัน เพราะว่าตอนผมจำไม่ได้ว่าผมอัปเดต ไอ ดี ไปล่าสุดตอนไหนนะ ว่าน่าจะสัก สิบ ล้าน สิบ ล้านหรือ สิบเอ็ด ล้านประมาณนี้นะ ที่เราอัปเดต ไอ ดี ไปนะ ก็ห่างมาค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียด ไอ ดี กันอีกทีนึงแล้วว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยตัวละครผมเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็พวกไส้ในต่างๆของผมเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะ ที่พลังเราเด้งขึ้นมาเป็นระดับนี้ได้นะ อ่ะ ก็คลิปวันนี้เอาเป็นเพียงประมาณนี้ก่อนละกันนะ ก็จะเป็นการสุ่มสามอันอย่างที่บอกไปเนาะ ก็ดันพลังขึ้นมาได้สัก ไม่แน่ใจว่าต้นคลิปพลังเราอยู่ที่เท่าไหร่นะ น่าจะอยู่สัก สิบสองล้านแปดแสนประมาณนั้นปะ สิบสองล้านเจ็ดแสนแปดแสนประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าเด้งขึ้นมาน่าจะเป็นแสนอยู่เหมือนกัน อ่ะ ก็ ก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel และจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist แบงค์ขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม